อีดอก
สวา
สาม <laughs> สามสี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสองสาวเล่าเรื่องอีอีแต่วันนี้คุณพี่ไม่อยู่นะคะ มีคุณน้องคนเดียว วันนี้เราอยู่นอกสถานที่ และเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ คุณป้าก๊อตค่ะ
เขาไม่เห็นตรง
วันนี้ป้าก๊อตจะมาทำอะไรให้เราดูคะ
วันนี้เหรอคะ
ขอขอเป็น
นี่นี่เป็นปกติของป้าก๊อตนะคะ
ขอเป็นซับไตเติลเป็นภาษาใต้นะคะ
นะคะนิดนึง
คำว่าอะไรอะคะ
ก็พูดลำในรายการ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีซับให้ป้าก๊อตเนี่ยเป็นคนใต้โดยกำเนิดนะคะ
เราต้องใช้ภาษา มั่นแล้วค่ะ
มันแล้วค่ะ คือใต้แล้ว
ค่ะ
วันนี้ป้าก๊อตจะมาทำอะไรคะ
ทำไมไรนะเราอืมลืม
ลืมแปลว่าลืมค่ะ
วันนี้ วันนี้ป้าจะมาปอกสว่านะลูกนะ ให้ลูกจิ้มกัน
ค่ะสวานะคะ ภาษากลางเราจะเรียกว่าละมุดนะคะ เชิญเชิญเลยค่ะป้าค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาเริ่มเลยเด้อลูกสว่าเนี่ยเป็นผลไม้ใต้นะลูกนะ
สวาเนี่ยเป็นผลไม้ใต้นะคะ
จ้ะโรคมันจะอยู่ปันนี้เหมือนมันฝรั่ง
ลูกมันจะอยู่แบบนี้เหมือนมันฝรั่ง
มันฝรั่งนะคะลูก
มันฝรั่งนะคะ ลูก
ไม่ต้องแรกถูกคำก็ได้
ไม่ต้องพูดทุกคำก็ได้ค่ะ
ป้าตกใจ
ป้าตกใจ
เราอย่างนี้แรกถูกโอเคนะคะป้าเกิน
บอกบอกบอกได้ค่ะ ป้าเขาอยู่กันอยู่เพน
ปองนี่แปลว่าอะไรอะลูก
ปอกก็คือการลิด
อ๋อโอเค
การเอาเปลือกออก
เดี๋ยวป้าจะรีดได้ลูกแล้วนะลูกนะ มันก็รีดมันพ้นหมายธรรมดานี่แหละลูก
ป้าป้าค่ะเขาแขกกันอยู่เพนค่ะ
โอเคค่ะค่อยๆนะคะอ๋อยา
เบาๆนะคะ ค่อยๆ
<laughs> ปลานี่เกรงมือสั้นจ้ะ
กูก็สั่นเนี่ย
นะคะ
อย่างอื่นสั่นด้วยนะคะ รู้สึก เห็นผู้ชายแล้วไม่ได้เชียว
ไอ้ อันนั้นปลาอยากได้ปัวค่ะลูก
ป้าอยากได้ อยากได้แฟนนะคะ อยากได้ อยากได้แฟน อยากได้สามี
คนแก่นี่เขาเรียกปัวหรอก
อ๋อ คนใต้ก็เรียกว่าผัวนะคะ
อย่าถ่ายไม่ได้เหรอฮะ
น้องทีมงานจะเสียงดังค่ะ ป้าต้องใช้สมาธิ
จบแล้วค่ะ
ถูกแล้วค่ะ ป้าบอกว่าถูกแล้วค่ะ
การดิดสว่านี่ต้องใช้สมาธิและฝีมือ
การปอกสวาหรือละมุดนะคะ ต้องใช้ฝีมืออย่าดังค่ะ
ฝีมืออย่างมากนะ
ภาษาใต้เรียกว่าอย่าเช้า
ได้แล้วนะคะหนึ่งจิน
เดี๋ยวจะลองชิมสวาด้วยค่ะว่า
เดี๋ยวก่อนกัน
อ๋อยังยังค่ะ
ให้จัดก่อน
ให้เสร็จก่อนนะคะ
เออ
ถ้าไปด้านหลังนี้ก็จะเป็นน้องบาซี่นะคะ เป็นดาราดังของเรียนเรา
ป้าว่ารู้สึกอีเหนื่อยเบลอนะ
เหนื่อยหรือแปลว่าเหนื่อยมากนะคะ แบบมันนิดนึงค่ะ
นะคะแถวบ้านป้านี่แหลกเดี๋ยวป้าไปหุ้มม้าเอาตายตอนมันนี่ตายโคน
แถวบ้านป้าเนี่ย ป้าต้องไปควานหาใต้ต้นนะคะ
อืมนั่นน่ะป้าปลูกไว้กลางเรือนเนี่ยตอนนี้
เรินก็คือบ้านป้าปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ
อืมซึ่งมันมันจะเป็นแค่หน้าเดียวนะลูกหน้ามัน
มันจะเป็นแค่ฤดูเดียวนะคะ
หน้าเอิญมันไม่มีนะลูก อ่าเจ๋งนี่อ่าคนตายไหมอะลูก
เก่งค่ะไม่ใช่ค่ะ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
ไม่จ่าย ลูกได้พวกคนนี้อะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
หัวได้พวกคนนี้เจ้า มันไม่ออกอะลูกมัน
ป้าทำไมป้าแชร์จังอะคะ
<laughs> ป้าเกรงอะ
ก็
ป้าใจสมาธิ
ก็ก็แปลแชร์
แชร์แปลว่าช้านะคะ
ป้าหน้าที่หนู
<laughs> เอาเหรอ ไม่รู้อะเบอ
แปลว่าไม่รู้ล่ะ
ไม่ไหวแล้ว
แกจะแล้วแกจะแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะใจเย็นนะคะท่านผู้ชม
ใจเย็นใจเย็นปลานี่สั้นมันแล้วลูกเอ้ย
ตอนนี้คงจะน้ำลายต่อกันเลยใช่ไหมคะ
ต่อเลยค่ะเกม เกมมือปลาเนี่ยลูกเอ้ย มือสั่น
เค็มมือป้านี่แหละลูกขาลูกเอิญก็คือลูกขา
ข้าไหนอะลูกเวลาแรงปอกแดงมันก็ยังฆ่ากันนั้น
เวลาเล่นบล็อกเด้งเนี่ยมันก็ต้องมีขานะคะมีสี่ขาไหมครับป้าเวลาเล่นบล็อกเด้ง
ไม่รู้ป้าได้ไล่ก้าหน้าตา
แม้สิวป้าไม่นี้หน้าบีบนะคะ
บ้าแล้วเนี่ยนี่แหละเดี๋ยวไปจ้อยเอาก้นไม้ลูกนั่นนะ
โคนไม้ก็คือตอไม้นะคะ
นั่นแหละตอนป้าหุ้มไอ้เนี่ยอยู่
โฮมคือหาอีกรอบนะคะโฮมคือหา
นะคะ นั่นแหละอ่าได้แล้วน้อยนึงค่ะ
หนึ่งลูกค่ะหน่วยก็คือลูกนะคะเราจะมาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยอย่างที่คุณป้าเขาบอกหรือเปล่า
นี่ค่ะ สีมันก็แบบเนี่ยมันหวานเลยลูก
ชิมนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ อืมปันปลื้มมั้งอะ
อืมอร่อยมากค่ะ
อร่อยป้าว่าแล้วเห็นหรือมั้ยเออ
อืม
เหมือนน้ำหวานมาเลย นั่นนะเนี่ยมันเป็นหน้าเนี่ยจะชุ่มใจ
มันแบบว่า มันอร่อยอะค่ะท่านผู้ชมแบบ มันเนื้อมันจะนิ่มๆใช่ไหมคะแล้วมันก็แบบหวานๆอ่ะอืมอร่อยมาก
ไปแรงไล่ต่อแล้วป้าลืม
ป้าจะพูดอะไรต่อแล้วป้าลืม
นะคะ
ค่ะก็พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวป้าดิจะว่าไอ้ฟังดิจะว่านะ